วัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ ช่องครูสายเปย์เนาะวันนี้เราก็จะมาเปย์ความรู้นะคะ เราจะมาเปย์ความรู้เกี่ยวกับ present simple tense นะคะ present simple tense นะคะ ว่ามันใช้อย่างไรนะคะ ใช้อย่างไร ใช้กับเหตุการณ์แบบไหนและมีโครงสร้างประโยค บอกเล่าคำถามปฏิเสธอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ present simple tense นะคะ คือ tense ปัจจุบันธรรมดาเนาะ present แปลว่าปัจจุบัน simple ธรรมดา ง่ายๆ ไม่ซับซ้อน tense ก็คือกาลเวลา ดังนั้น present simple tense ก็คือ ประโยคที่ใช้พูดถึงเหตุการณ์ปัจจุบันที่เป็นปกติธรรมดาง่ายๆ นั่นเองค่ะ เรามาดูการใช้ present simple tense นะคะ วิธีใช้หลักๆมีอยู่ด้วยกัน 3 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 เราจะใช้พูดถึงข้อเท็จจริง เหตุการณ์ที่เป็นความจริงตลอดไป หรือเป็นจริงตามธรรมชาตินะคะ เช่น A cat has four legs. แมวมีสี่ขา นี่ก็คือเป็นข้อเท็จจริงนะคะ The sun set in the west. The sun set in the west. พระอาทิตย์ตกทางทิศตะวันตก นี่ก็คือเป็นจริงตามธรรมชาติ I come from Thailand. I come from Thailand. ฉันมาจากประเทศไทย นี่ก็เป็นความจริงข้อเท็จจริงเนาะนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 การใช้ present simple tense นะคะ วิธีใช้หลักๆ ในเหตุการณ์ที่ 2 ก็คือ เราจะใช้พูดถึงสิ่งที่ทำเป็นประจำ เป็นนิสัยหรือสิ่งที่ทำเป็นกิจวัตรประจำวันนั่นเองค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ I get up early every day. I get up early every day. ฉันตื่นนอนแต่เช้าทุกวัน อันนี้เป็นนิสัยใช่ไหมคะ ข้อที่ 2 นะคะ I always do my homework. I always do my homework. ฉันทำการบ้านเสมอ อันนี้ก็ทำเป็นประจำ จะเห็นได้ว่าตัวสีแดงนะคะ เป็นการบ่งบอกถึงนิสัยหรือสิ่งที่เราทำเป็นประจำนะคะ every day, always นะคะดูประโยคสุดท้าย They don't study on Sunday and Saturday. นะคะ พวกเขาไม่ได้เรียนวันเสาร์และวันอาทิตย์ เป็นกิจวัตรของเด็กไทยเนาะ ต่อไป เหตุการณ์ที่ 3 เนาะแต่ก่อนที่เราจะมาดูเหตุการณ์ที่ 2เหตุการณ์ที่ 3 เรามาดู adverb of frequency นิดนึงเนาะคำเหล่านี้แหละค่ะที่ทุกคนจะเห็นอยู่ใน present simple tense แต่ก็ไม่เสมอไปเนาะอย่างเช่นคำว่า always usually normally generally often frequently sometimes occasionally seldom hardly ever rarely never คำเหล่านี้เราเรียกว่าคำกริยาวิเศษบอกความถี่ว่าทำมากน้อยแค่ไหน โดยดูจากเปอร์เซ็นต์นะคะ โดยดูจากเปอร์เซ็นต์และความหมาย always แปลว่าเสมอก็คือเราทำเป็นประจำทุกๆวัน 100% มี 7 วัน เราก็ทำ 7 วันแบบนี้นะคะ นอกจากนั้นก็จะมีคำที่แสดงบอกเวลา เช่น every day every night every Sunday twice a year once a day ก็จะเจอคำเหล่านี้ใน present simple tense ด้วยเช่นกันนะคะอ่ะต่อไปเรามาดูการใช้ present simple tense วิธีใช้หลักๆ ข้อที่ 3 นะคะ ใช้พูดถึงความรู้สึก การรับรู้ผ่านประสาทสัมผัส สภาวะความคิด จิตใจ ความชอบนะคะ เราไม่สามารถที่จะแสดงออกให้เห็นชัดเจนทางกายภาพได้ อย่างเช่น like prefer want know love hate need believe นะคะคำเหล่านี้นะคะคำเหล่านี้จะอยู่ใน present simple tense นะคะ เพราะเป็นการพูดถึงความรู้สึกนะคะ เราไม่สามารถแสดงออกให้เห็นทางกายภาพได้นะคะ ตัวอย่าง He likes playing football. They prefer English subject. I want to go school. They doesn't sorry she doesn't know his name นะคะ นี่คือตัวอย่างประโยคเนาะอ่ะต่อไปเรามาดูโครงสร้างของประโยคนะคะเล่านะคะ โครงสร้างของประโยคก็คือ subject นะคะ บวก verb 1 นะคะ ก็คือ subject คือประธาน I you we they he she it นะคะ และจะตามด้วยกริยาช่องที่ 1 นะคะกริยาช่องที่ 1 เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ They play computer games every day.
They play computer games every day. พวกเขาเล่นเกมคอมพิวเตอร์ทุกวัน ตัวอย่างที่สองค่ะ She plays basketball every day. She plays basketball every day. หล่อนเล่นบาสเกตบอลทุกวัน นี่คือประโยคบอกเล่านะคะ เราจะเห็นคำว่า play ซึ่งเป็น verb one หรือกริยาช่องที่ 1 ทำไมนะคะถึงเติม s และทำไมประโยคนี้ถึงไม่เติม s เรามาดูกันเลยค่ะ ประธานนะคะหรือ subject นะคะที่เป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 เช่น he เขา she หล่อน it มันนะคะ พวกนี้นะคะเราเรียกว่า third person singular คือเอกพจน์บุรุษที่ 3 เราจะต้องเติม s หรือ es ที่ท้ายคำกริยานะคะ ซึ่งการเติม s และ es นะคะ ให้นักเรียนไปดูที่หลักการเติมได้นะคะ ในคลิปที่ครูทำไว้นะคะ ตัวอย่างประโยค She plays computer games. She plays computer games. He always chats on the phone every night. She washes the dishes every day. He watches a TV every night. เห็นไหมคะ เราจะเห็นว่ากิริยาจะเติม s หรือ es ทุกครั้งที่ตามด้วยเอกพจน์บุรุษที่ 3 คือ he, she, it นะคะ ชื่อคนคนเดียว สิ่งของสิ่งเดียว หรือสัตว์ตัวเดียว เราเรียกว่าเอกพจน์บุรุษที่ 3 นะคะ third person singular จำไว้นะคะเด็กๆ เราจะเติม s หรือ es ที่ท้ายคำกริยา เมื่อเป็นประโยคบอกเล่านะคะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่าง แต่ถ้าเป็น I, you, we, they หรือเราเรียกว่าพหูพจน์นะคะ เราจะไม่เติม s หรือ es ที่ท้ายคำกริยานะคะ ยกตัวอย่างเช่น I often play computer games. They chat on the phones every night. We wash the dishes every day. You watch the TV every night. นะคะ บุรุษที่1นะคะ เรามาทำความเข้าใจ บุรุษที่1นะคะ หมายถึงตัวผู้พูด เช่น I, we บุรุษที่2หมายถึงผู้ฟัง คือ you บุรุษที่3คือบุคคลหรือสิ่งที่เรากล่าวถึง เช่น he, she, it เป็นต้นนะคะ ดังนั้นนักเรียนจะสงสัยว่า I, we ก็เป็นเอกพจน์มี1 เป็นบุรุษที่ 1 แต่นะคะเขาให้เราเติม s กับ es ก็ต่อเมื่อเป็นบุรุษที่ 3 คือคนที่เรากล่าวถึงนะคะ เราจะเติม s หรือ es ที่คำกริยาในประโยคบอกเล่า เมื่อประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 เท่านั้นนะคะ สิ่งสำคัญนะคะ ห้ามลืมนะคะ โครงสร้างของประโยคปฏิเสธนะคะ นี่คือประโยคปฏิเสธ ทำยังไงเรามาดูกันค่ะ subject นะคะ subject จะตามด้วย do กับ does นะคะ เราเติม not หลังกริยาช่วยคือ do กับ does และตามด้วย verb one subject ก็คือประธาน I you we they he she it ชื่อคน 1 คน 2 คน แล้วก็จะตามด้วยกริยาช่วย do หรือ does แล้วมาเติม not และก็จะตามด้วยกริยาช่องที่ 1 นะคะ เมื่อเติม not แล้วก็จะได้รูปย่อ don't doesn't นะคะ ประธานที่เป็นพหูพจน์ I you we they ชื่อคนสองคนเราจะใช้ do นะคะ แต่ถ้าประธานที่เป็นเอกพจน์ he she it ชื่อคนคนเดียวเราจะใช้ does นะคะ ใช้ให้ถูกกับประธานด้วยนะคะเด็กๆ ตัวอย่างประโยค They don't play computer games every day. พวกเขาไม่ได้เล่นเกมทุกวัน She doesn't play basketball every day. หล่อนไม่ได้เล่นบาสเกตบอลทุกวัน I don't usually cook dinner. ปกติฉันไม่ทำอาหารเย็น สังเกตว่ากริยาที่ตามหลัง ประธานไม่ว่าจะเป็น they หรือ she เราจะไม่เติม s เห็นไหมคะ เราจะไม่เติม s หรือ es ในประโยคปฏิเสธนะคะ ถึงแม้ประธานจะเป็นเอกพจน์ก็ตาม จำไว้นะคะเด็กๆ ต่อไป เรามาดูประโยคคำถามใน present simple tense เราทำอย่างไร ประโยคคำถามก็มีแบบที่ 1 คำถามประเภทที่ 1 เราเรียกว่า yes no question คือคำถามที่ต้องการคำตอบ yes หรือ no ใช่หรือไม่ เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เราจะทำยังไงในคำถามเรามาดูกันเลยค่ะ เราจะใช้ verb ช่วยคือ do กับ does แต่เราจะมาไว้ด้านหน้านะคะ แล้วก็จะตามด้วยประธานคือ I you we they he she it ตามด้วยกริยาช่องที่ 1 นะคะ หรือเราเรียกว่า verb one ตัวอย่างนะคะ Do you play computer games every day? Do you play computer games every day? คุณเล่นเกมทุกวันใช่หรือไม่ Does she play basketball every day? Does she play basketball every day? หล่อนเล่นบาสเกตบอลทุกวันใช่หรือไม่ เหมือนกันค่ะ ถ้าในประโยคคำถามก็เช่นกัน เราจะไม่เติม s หรือ es ในประโยคคำถามนะคะ เห็นไหมคะคำว่า play ตามหลัง she เราจะไม่เติม เพราะเรามาเติมที่ does แล้วเห็นไหมคะ play เราก็ไม่เติมอยู่แล้ว เพราะประธานคือพหูพจน์นะคะ ต่อไปเรามาดู ตัวอย่างที่2นะคะ กรณีเราจะตอบคำถามนะคะ yes no question เราจะตอบคำถามอย่างไร Do you play computer games every day? ถ้าใช่ให้เราตอบ Yes, I do. ถ้าไม่ใช่เราต้องตอบ No, I don't. กรณีถามถึงบุคคลที่ 3 Does she play basketball every day? Does she play basketball every day? หล่อนเล่นบาสเกตบอลทุกวันใช่หรือไม่ ถ้าใช่เราตอบ Yes, she does. ถ้าไม่ใช่ No, she doesn't. โอเคค่ะ คราวนี้เรามาดูสุดท้าย โครงสร้างประโยคคำถาม present simple tense แบบที่ 2 คือคำถามประเภท WH question คืออะไร มันจะเป็นคำถามที่ต้องการคำตอบว่าใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร WH question ก็ได้แก่ who, what, where, when, why, whose, whom และ how. How ไม่ใช่ WH ขึ้นต้น แต่ก็ถูกจัดอยู่ในหมวดนี้นะคะ โครงสร้างก็คือ เราจะขึ้นต้นด้วย WH question เหล่านี้ เสร็จแล้วก็ตามด้วย do กับ does ตามด้วยประธานคือ I, you, we, they, he, she, it และ verb 1 คือกริยาช่องที่ 1 เหมือนเดิม แต่เราจะใช้ do หรือ does ต้องดูที่ประธานเป็นหลักด้วยนะคะเด็กๆ ยกตัวอย่างประโยคเช่น How often do you play computer games? How often do you play computer games? คุณเล่นเกมคอมพิวเตอร์บ่อยแค่ไหน Where does she play basketball? Where does she play basketball? หล่อนเล่นบาสเกตบอลที่ไหน สังเกตได้นะคะ เราก็จะไม่เติม s หรือ es เช่นกันนะคะ เห็นไหมคะ play, she play ต่อไป หลักการตอบคำถาม WH question เป็นคำถามที่ต้องการคำตอบเพื่อขอข้อมูลนะคะ เมื่อเขาถามว่า คุณเล่นเกมคอมพิวเตอร์บ่อยแค่ไหน เวลาเราตอบก็ต้องตอบเป็นข้อมูล บอกข้อมูลไม่ใช่ yes กับ no เหมือนเมื่อกี้แล้วนะคะ เช่น I always play computer games. I always play computer games. ฉันเล่นเกมคอมพิวเตอร์เสมอ มาดูการตอบประโยคที่สองค่ะ Where does she play basketball? Where does she play basketball? She play basketball at school. หล่อนเล่นบาสเกตบอลที่โรงเรียนนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ หลักการสร้างประโยค บอกเล่า ปฏิเสธและคำถามใน present simple tense นะคะ ต่อไปเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันสัก 10 ข้อนะคะ คลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ครูอุ๊ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ